ทุกท่านก็ล้วนมีความสัมพันธ์กับเด็ก
นิตยสาร ModernMom ในกลุ่มบริษัท RLG หรือรักลูก Learning Group จัดงานเสวนา
Gen Alpha ทั้งนั้นเลยไม่ว่าจะเป็นคุณหมอ คุณ นี้ความที่คุณหนุ่ยมีแวด
7 codes ถอดรหัสความสำเร็จ
แล้วมีลูกเล็ก
Generation Alpha ครั้งแรกของเมืองไทยกับงานเสวนาเจาะลึกพฤติกรรมเด็ก Generation Alpha เพื่อเตรียมความพร้อมในการรับมือและรู้เท่าทันการเลี้ยงลูกยุคใหม่ด้วยทักษะ B5 ที่พ่อแม่ควรเป็นและทักษะ 7 Essential Skill
มีการ balance ไงพี่เองเนี่ยจริงๆก็ไม่ถึงขนาดคุณหนุ่ยนะแต่บางทีก็มีความรู้สึกว่า หลานเคยมา เริ่มต้นที่ เขาจะเป็นลูกคนเดียวของบ้านเป็นหลานคนเดียวของบ้านด้วยการ ก็ ทักษะที่จะต้องฝึกนะคะและก็ขอให้ท่านเข้าใจ
ที่ลูกควรมีพร้อมเทคนิคการเลี้ยงลูกผ่านมุมมองของ 4 กูรูผู้เชี่ยวชาญระดับประเทศ นางสาวชนิดา อินทรวิสุทธิ์ รองประธานปฏิบัติการสายธุรกิจคอมมูนิเคชัน กลุ่มบริษัท RLG กล่าวว่าเด็กยุค Generation Alpha คือเด็กรุ่นใหม่ที่เกิดในปี 2010 เป็นต้นมา ซึ่งเป็นช่วงที่โลกมีการเปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็ว เทคโนโลยีเจริญก้าวหน้าอย่างไม่หยุดยั้ง สังคมมีความซับซ้อนและเต็มไปด้วยปัญหามากมาย สภาพแวดล้อมเหล่านี้จึงส่งผลต่อการคิดและการใช้ชีวิตของเด็กยุคนี้ อย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ทำให้คนเป็นพ่อแม่ รวมทั้งลูกจำเป็นต้องมีทักษะเพื่อให้สามารถปรับตัว และรับมือกับสังคมและการใช้ชีวิตที่เปลี่ยนแปลงไปได้ นิตยสาร ModernMom ได้เล็งเห็นความจำเป็นที่คุณพ่อคุณแม่จะต้องรู้จักเข้าใจและรู้เท่าทัน เพื่อรับมือกับการเลี้ยงลูกยุคใหม่ จึงได้จัดงานเสวนา 7 codes ถอดรหัสความสำเร็จ Generation Alpha ซึ่งถือเป็นครั้งแรกของงานเสวนาในเมืองไทย ที่เจาะลึกพฤติกรรมของเด็ก Generation Alpha โดยเฉพาะ พร้อมกับการเรียนรู้บทบาทที่พ่อแม่ควรเป็น และทักษะสำคัญที่ลูกควรมี ผ่านการถ่ายทอดมุมมองและประสบการณ์ของผู้เชี่ยวชาญ 4 สาขาได้แก่ รองศาสตราจารย์นายแพทย์สุริยะเดวะ ทรีปาตีผู้อำนวยการสถาบันแห่งชาติเพื่อการพัฒนาเด็กและครอบครัว มหาวิทยาลัยมหิดล ดร.วรนาถ รักสกุลไทย นักการศึกษาด้านปฐมวัยแถวหน้าของวงการ คุณสุภาวดีหานเมธี ประธานสถาบัน RLG นักพัฒนาคุณภาพชีวิตเด็กและครอบครัวมากกว่า 32 ปี และคุณพงศ์สุข หิรัญพฤกษ์ คุณพ่อของลูกเจนอัลฟาซึ่งมีความเชี่ยวชาญในโลกไอที คุณชนิดากล่าว การเลี้ยงลูกยุค Generation Alpha ไม่ใช่เรื่องยากเกินกว่าจะรับมือ คุณพ่อคุณแม่ยุคใหม่ต้องรู้จักสังเกต ทำความเข้าใจพฤติกรรมของลูก สภาพสังคมที่เปลี่ยนแปลง และการปลูกฝังทักษะที่จำเป็นให้กับเขา นิตยสาร ModernMom เชื่อว่า งานเสวนาครั้งนี้จะช่วยเติมเต็มให้คุณพ่อคุณแม่รู้จักเข้าใจลูก Generation Alpha และสามารถนำความรู้ทั้งในเรื่องบทบาทที่พ่อแม่ต้องเป็น B5 ทักษะที่ลูกต้องมี 7 Essential Skill รวมทั้งเครื่องมือในการเลี้ยงลูกอื่นๆ จากผู้เชี่ยวชาญ ไปประยุกต์ใช้ในการเลี้ยงลูกได้อย่างเหมาะสมกับโลกปัจจุบัน
จึงทำให้ขาดหรือว่าพร่องทักษะทางสังคมนี้มากขึ้นนะคะขณะเดียวกันค่ะในเรื่องของพัฒนาการทางด้านร่างกายมันไม่ใช่แค่โรคอ้วนอย่างเดียวที่เด็ก Gen Alpha จะต้องเจอมีพฤติกรรมหนึ่งค่ะที่